กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบกกี้อินดี้อีสานครับผม ครับผมและมื้อนี้นะครับเป็นยังไงครับบรรยากาศ หลายคนก็สิคิดว่าอยู่อีสานนะครับจริงๆบ่แม่นนะครับ ผมอยู่สุพรรณนะครับนี่ผมมีอย่างไรครับมื้อนี้พอดีได้มีโอกาสมาสุพรรณนะครับก็เลยมาแวะเล่นหาหมู่นะครับหมู่สมัยเรียนมหาลัยนะครับนี่ครับหมู่ผม
สวัสดีครับ
เรียนจบนิเทศมาคือกันนะครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านมาไผเฮ็ดหยัง
เป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนครับผม
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนครับ
เลี้ยงปลา
ผมมีสวนเป็นคนเจ้าของครับผมก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศสวนนะครับว่าเป็นยังไงพาไปเบิ่งแหน่มีหยังแหน่
ไป
ไปเอ้าอันนี้ก็ปลูกผักสวนครัวอู้สุดยอดเลย
ผักสวนครัวครับมีทุกอย่างผักบุ้งเห็นปะผักบุ้งมีพืชผักสวนครัวเฮาคือว่าเฮามีเหมิดเฮา จริงๆเฮาบ่ต้องไปซื้อดอก
ครบอีหลีว่ะอีหยังนี่
บ้านมึงเอิ้นว่าหยัง
บักบวบว่ะ
บวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม โอ้ยบ่อยากเล่นน้ำดอก แม่งเหลี่ยมเยอะ
ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาก็ต้องกินได้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ
ไม่ได้ฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าแมลง เออนี่พริกขี้หนู พริกผมนี่ของแท้ดิของแท้ดิ
กูกินถั่วอยู่
เอาเบิ้งมึงลองกินเบิ้งเอาพริกบ้านมึงเผ็ดบ่
เผ็ด
อ่ะมึงลองกินนี่เบิ้ง
โอ้โหเผ็ดอีอ่ะ
พริกแท้
ไอ้นี่เฮาขุดบ่อปกติเฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนี่เฮาต้องขุดบ่อเพื่อใช้ประโยชน์อยู่แล้วหรือว่าตั้งใจขุดบ่อไว้เลี้ยงปลา
จริงๆแล้วเขามาเหตุการณ์เกษตรมันสำคัญคือต้องมีน้ำใช่ปะล่ะ
เนาะๆแม่น
การเกษตรนี่ปัจจัยหลักเลยคือน้ำยังไงก็ต้องน้ำถ้าบ่มีน้ำนี่มันยังว่าล่ะต้นไม้ยังก็ต้องการน้ำ
เราที่เห็นมันเป็นร่องแถวปลูกบักม่วงบางอย่างเนี่ยคือเฮาก็เอาน้ำจากหม่องนี้บ่
น้ำจากตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้คือเป็นที่พักน้ำเป็นบ่อใหญ่บ่อลึก แต่ว่านั้นเขาจะมีคลองไกลเนี่ยนะแต่เขาก็ค่อยสูบน้ำขึ้นไป
สูบน้ำจังได๋
ก็ใส่ อันนี้แล้ว รถบ้านมึงเอิ้นยังไงบ้านมึงเอิ้นเลย
ถ้าบ้านกูอีหลีเขาเอิ้นรถไถแต่จริงๆบางคนเอิ้นรถอีแต๊ก แม่นบ่ของคูโบต้าแม่นบ่
คูโบต้าเขาก็ใส่สูบน้ำ
ก็คือเป็นรถไถนี่แหละรถไถคูโบต้าแล้วก็ใส่สูบน้ำพอถึงไอ้รถไถคูโบต้านะแต่มันเอารถไถอ่ะมาเฮ็ดเป็นแบบเป็นเครื่องยนต์รถขนเฟี้ยงไหม
โอ้
ขนได้แบบหลายอ่ะ
จ้ะ
แบบหลายเลยอ่ะ
รถไถเลยนะ
แม่เป็นเครื่องรถเครื่องหัวรถไถเนี่ยแต่ว่าเรามา เฮ็ด adapt เป็นเครื่องแบบบรรทุกแบบขนเฟี้ยงอ่ะแบบหลายเลยอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นพาไปเบิ่งเพื่อมึงได้ไอเดียมา adapt
เอามาแบบใส่ในการขนของบรรทุกนั่นบรรทุกนี่เนาะ
นะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะมื้ออื่นนะ
ใจได้เนาะ
ครับผมมาฮอดแล้วตอนนี้ หน้างานของเขาเจ้าขนฟางมึงนี่แหละ ฟางไปก่อนเต็มเลยเดี๋ยวกูจะพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าใส่เครื่องคูโบต้า ZT Plus เนี่ยเฮ็ดหยังได้เนี่ยนี่เด้ ใช่นี่ทุกคน
โอ้
นี่ครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  ผมขอคุยกับเจ้าของรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ใช่ครับโอ้กำลังขนฟางอยู่รบกวนนะครับ
ครับครับ
ผมต้องขอบอกไทยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นคนสุพรรณนะครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อจิรวัตรครับชื่อเล่นชื่อแพนครับ
แผน
ครับ
อ๋อครับผมเป็นคุณแผน
คุณแผน
ครับ
<laughs> เป็นเจ้าของรถนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้คือเราทำเอาเครื่องคูโบต้าเนี่ย ZT Plus มาทำอะไรครับนอกจากเพราะเพื่อนผมเนี่ยมันมีสวน
ครับ
ครับ
มันมึงเอาเครื่องคูโบต้าเห็นยัง
สูบน้ำ
สูบน้ำ ส่วนใหญ่ก็สูบน้ำแล้วก็ขับปกติแต่นี่เขา
ครับ
อ่า
เอาเครื่องคูโบต้า ZT Plus มาทำอะไรครับ
อันนี้เอามาเค้นฟางครับผม
ขนฟาง
ครับ
ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้กว่าเป็นรถ10 ล้อไพ ใหญ่มากใหญ่มากนะครับโอ้โหนี่ครับอันนี้คือทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำเองเลย ผมอยากรู้ว่า จุดเริ่มต้นนะครับที่แบบเราคิด รถเขาเรียกรถอะไรครับ
รถกระแทะครับ
รถกระแทะ
บางที่ก็เรียกเอวอ่อนครับ
เอวอ่อน
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นทำไมเราถึงได้ทำรถพวกนี้ครับ
มันมีมาก่อนแล้วครับผมก็เอามา
ครับ
ต่อเติมครับเมื่อก่อนมันเป็นรถสั้นๆครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่ยาวครับ
โอ้
ทีนี้มันไม่จุใจครับ
ไม่จุใจ
ใช่ครับก็เลยยืดพื้นที่ใส่ไปอีกครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้
<laughs>
ก็คือได้เยอะเลยนะนี่
ใช่ครับ
อันนี้คือทำเองใช่ไหมครับรถกระแทะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ทำเองเลยโอ้โหแสดงว่าเป็นช่างนะนี่
พี่เคยใช้บรรทุกในสูงสุดได้ประมาณกี่ก้อน
ผมเคยเข็นอ่ะมัน250ครับ
250 ก้อน
ครับ
ไปเดี๋ยวเขามาเบิ่งรอบคันดีกว่าไผ่ เอ้ผมชอบตรงนี้นะฟังก์ชันเนี้ย นี่
อันนี้นี่เป็นคูบล็อก
<laughs> คูบล็อก
เครื่องทำความเย็น
เครื่องทำความเย็น
ใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ก็ทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เป็นเกียร์เราใช้เท้าขับเหมือนรถยนต์เลยครับ
ก็มันเป็นเหมือนรถไถอะครับแต่เรามาแปลงเอาครับ
อ๋อเพราะว่าปกติรถไถเราต้องใช้มืออย่างนี้
ใช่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 ครับเรามาเปลี่ยนเป็นใช้เท้าแทน
เพราะว่ามือเราต้องจับพวงมาลัยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่า
แล้วพวกไอ อย่างเช่นอะอย่างผมเนี่ยอย่างคิดว่าเฮ้ยผมอยากได้คันให้มันใหญ่กว่านี้ให้มันสามารถบรรทุกได้เยอะกว่านี้เครื่องเนี่ยเครื่องของเครื่องตัวนี้คือมันรองรับน้ำหนักได้ไหมถ้าผมอยากได้เยอะกว่านี้เพราะตอนนี้คือ250ก้อนแต่บอกพี่ผมอยากได้สัก350อย่างเงี้ย
โห ได้ครับ ใช่ครับ โอ้โหได้ครับมันก็เพิ่มความยาวไปอีกอาจจะทำความกว้างเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อทำไม่ได้
ได้ครับ
แต่ก็ แล้วแต่คุณสะดวกขับไหม
ใช่ใช่
มันก็จะ
บางทีถ้ามันใหญ่เกินอะไรอย่างนี้แต่จะคิดว่ากำลังเครื่องนี้ไปไหวไหม
ใช่ครับแต่ ไหวครับ
อ่าเออ
ไหวสบายสบาย
ใช่ครับ
เหลือ
โอ้โห
จากที่ผมได้คุยกับช่างแผนมาพักหนึ่ง ผมก็ได้สอบถามว่า เป็นหยังต้องเลือกใช้เครื่องคูโบต้า ZT Plus ตัวนี้ เพื่อเป็นต้นกำลังหลักให้กับรถกระแทะคันนี้ ช่างแผนบอกว่าเครื่องคูโบต้า ZT Plus มีความประหยัดน้ำมัน ทนทาน ใช้งานไปบ่มีโอเวอร์โหลด ซื้อไปใช้งานได้ยาวนานเลย ถือว่าตอบโจทย์และคุ้มค่าอีหลีครับ ช่างแผนยังบอกว่า รถกระแทะบ่จำเป็นต้องขนแค่ฟางเท่านั้น ถ้าเป็นเกษตรกรชาวสวน สามารถขนผักผลไม้หรือวัตถุดิบต่างๆ ทางการเกษตรของเจ้าของได้จำนวนมากเลยครับ ถือว่าเป็นเครื่องจักรที่เข้ามาซอยทุ่นแรงพี่น้องชาวเกษตรกรเฮาได้อีหลีเด้ครับ
แล้วนี้ช่างแผนทำมานานยังครับทำขายมานานยัง
เพิ่งจะเริ่มมาได้ประมาณสัก2 ปีแล้วครับ
2 ปี
ครับ
2 ปีขายได้กี่คันแล้ว
อ่า ประมาณเกือบเกือบ10แล้วครับ
เกือบเกือบ10 คันก็ไม่น้อยนะ
ใช่ ใช่ครับส่วนใหญ่ก็เขาจะต่อไปเข็นฟางเนี่ยครับ อ่าผมก็แนะนำซื้อเครื่องเป็นของคูโบต้าเลยครับ
ก็คือเป็นแนะนำเครื่องเป็นคูโบต้า ZT Plus ตัวนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะว่ามัน ง่ายดูแลรักษาง่ายครับ
ดูแลรักษาง่ายปัญหาน้อย
ใช่ปัญหาน้อยไม่ค่อยมีปัญหา
อันนี้จากคนใช้เองเลยเนี่ย
ใช่ใช่
คนใช้จริงนะครับ
ใช่ครับ
จริงแล้วก็ดีก็แนะนำไง
ผมใช้มาสองเครื่องเลยครับเนี่ย
โอ้
<laughs>
เดี๋ยวฝากหน่อยครับถ้าใครสนใจเนี่ยรถกระแทะเนี่ย
ครับ ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับช่าง
เบอร์โทร 065-838-2985 เลยครับถ้าติดตามได้ที่ TikTok ช่างแผนวัยรุ่นราง4ได้เลยครับ
อ๋อได้ฮะ
ช่างแผนวัยรุ่นรางสี่
ก็จะมีพวกนี้
ใช่ครับ
รีวิว
ใช่ครับ
อ๋อ
สามารถไปดูได้
ติดต่อ
ใช่ครับ
บางทีคนคิดไม่ออกไงว่า
ใช่
อยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็สามารถไปดูได้
นึกภาพไม่ออก
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวทำงานต่อเลยขอบคุณครับ <laughs> ครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับเครื่องยนต์คูโบต้านะครับเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียวก็
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ <laughs>
ทักเข้าไปเพจ Siam Kubota ได้นะครับ inbox เข้าไปเลยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับผมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คูโบต้า ZT Plus ตัวนี้ครับผม
บางเที่ยผมก็เคยคิดว่า คนเราต่อให้เรียนจบต่ำ หรือจบสูงแค่ใด สุดท้ายแล้ว จุดหมายของเรา ก็แค่ต้องการหางานเฮ็ดเพื่อเลี้ยงเจ้าของและครอบครัวเจ้าของให้ได้ ก็แค่นั้นเองครับ อาชีพเกษตรกร ถึงแม้สิเป็นอาชีพที่ต้องตากแดด ต้องใช้แรงกายและแรงใจในการเฮ็ด แต่ก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติ และเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น สุดท้ายบ่ว่าสิเป็นอาชีพอิหยัง ขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริต เลี้ยงดูโตเรา และครอบครัวของเราได้ แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วครับผมว่า ผมและคูโบต้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เกษตรกรไทยทุกคนสู้ต่อไปเด้อครับ